สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาดูนะคะ คุณยายเสงนะคะ มาจากไหนคะคุณยายเสง
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยมาราธอนมากเลยค่ะขี่รถสามล้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ มากับบุญหลายด้วยนะคะวันนี้
วันนี้ไปไป
ค่ะ
นะคะ
จับจ่ายตลาดมานะผม
ไปตลาดมาค่ะ
โอ้
พอดี
วันนี้คุณยายเสงนะคะ มาจากจ่ายตลาด
ตลาดบ้านกระโพค่ะ พอดีมี
อ๋อ
เอฟ ซี มาเยี่ยมบ้าน
พี่ฟ้าพี่ฟ้ามามาเยี่ยม
พี่ฟ้า
ก็เลยจะทำกับข้าวให้ฟ้ากิน
โอ
ก็มียาย
ซื้อหมู
้
แสงกับบุญหลายนะที่เป็นคนทำ
ซื้อหมูมาย่างค่ะ
โอ้สุดยอดเลยนะคะ
มีหมูมาย่างแล้วก็ส้มตำนะครับ
ตำส้มตำค่ะ
แล้วก็จะมาขอมะละกอพี่ใหญ่นะผมไปย่ายไปขอไปไปบักฮุง
ได้ค่ะได้ค่ะเก็บไปเลยนะ
ป่ะ
ไปไปเก็บ
คะเก็บไปเลย
ค่ะ
บักฮุง
ค่ะ
โอ้
ดูนะคะมีไข่ด้วยนะคะแล้วก็
ไข่ไว้ให้
ไข่
หมู
คุณ
หมู
นะคะ
งานกินพรุ่งนี้
โอ้มีหมู
น้ำซื้อมากิน
มีน้ำด้วยนะคะแล้วก็น้ำแข็งโอ้มีเครื่องปรุงหมดทุกอย่างเลยนะคะ
อืม นี่ ยังไม่ครบขามะละกอแล้วก็ปลาร้าจะมาปลาร้าปลาร้าที่บุญหลายซื้อไว้นี่
โอ้ขาดมะละกอนะคะตอนนี้แม่ยายก็จะพาไปดูให้วันนี้แม่ยายนะคะให้มะละกอยายแสงนะคะเพราะว่าไปตำอยู่
ใช้ต้นไหน
ที่ซุ้มหลังคาเขียวนะคะเพราะว่า เอฟ ซี มานะคะพี่ฟ้ามานะคะก็แม่แม่ยายก็จะแบ่งมะละกอนะคะให้มะละกอไปตำนะคะนี่ค่ะมะละกอกรอบนะคะให้ยายแสงปีนต้นเลยยายแสง
ต้นไหน คุณต้นนุ่นบอ
นี่ค่ะต้นนี้ค่ะปีนต้นเลยค่ะยายแสงขึ้นไปปีนเลย
ต้นไหนกรอบต้นต้นนี่
ต้นไหนกรอบ
พี่พี่พี่ต้นนี้กรอบนี้นี่
นี่บ่
นี่ต้นนี้กรอบ
ยายแสง
เอาไหม
ไปให้ยายแสงปีนแม่
ยายแสงปีนเลย
ทุกเขาบอกบาปนี่เด้ไม่ไม่สวยนี่เอาหน่วยเดียวกับพ่อบอหลาย
ยายแสงปีนแม่ ปาด จังไหนบอกยายแสงว่าปีนไปนี่ปีนเลยยายแสงอุ้ย
นั่นพ่อเหรอวะลูก
จังไหนแม่นเทะ
พ่อบอ
พ่อ
ลูกนี่อ้วนเด้
ไอ้กินว่าเบิดดอกหลาปะ
เอาไปอีกลูกนึงมันสิบ่พอกิน
แม่นเอาไม่รู้นึงจัง
เอาลูกไถมันจังสิแก
เอาไปได้หลายก้อน
มาพี่ย้ายเถาแล้วย้ายเนี่ยบ่เห็น
มาพี่มาพี่ ยายเฒ่าแล้วเนี่ยบ่เห็นได้นี่
นี่
แม่นบ
นี่ห่น่วยนี่
อุ้ยบุญหลายจังไหนแง่พิษไปนั่น
นั่นกันยายเฮ็ดเทื่อ
อุ้ย
กระทงเทื่อเดียว
ยายแสงอันทุ่งที่เดียว
ยายแสงมี
ได้เลยไปที่นี่
ยายแสงเรามีประสบการณ์มาแล้วเด้แล้วเออ
บ่ปาดยายแสงมีประสบการณ์มาแล้วก็เลยอันที่เดียวแล้วเลย
แม่น
อ่า
แม่
แม่น
เอออย่า
ปาด
อันนี้
บุญหลายเป็นยังบ่ทันเคยเนาะ
แม่น
เนาะมามามานะถือพุละหน่วยเฮาอย่าเปรียบ
ยายแสงมีประสบการณ์
ถือพลหน่วย
กัน
แล้วเรามีลูกแล้วเด้เราแง่มาดูเอ้า
ถือพลหน่วย
ถือแล้วก็ถือเลยก่อน
โอ้ได้ไปเยอะแล้วนะคะสองลูกนะคะแบ่งกันกินนะคะ
ค่ะขอบคุณแม่ใหญ่มากนะคะ ที่อุดหนุนให้ซื้อ
นี่ค่ะเดี๋ยววันหลังก็มาเก็บอยู่ต้นติดดินเด้อนี่
เฮ้ย
<laughs> นี่สองสามต้นกำลังสิหน่วย
ต้นนี้กรอบควรมั้ง
แม่นต้นนี้ละกรอบกรอบ
เอายากดี
กรอบแห้ง
ไปเจอไป
ไปแล้วขับรถไปแล้วนะคะ
ยังยังไม่ยังไม่หมด
ยังไม่หมด
หมดเอาไปแดกอีก
เหลือขาดอะไรอีกคะขาด
เดี๋ยวไปเอาไปแดกก่อนสาวซื้อมาก่อน
อ๋อเหลือขาดปลาร้านะคะปลาร้าส้มตำปลาร้าบุญหลายมาแววนะคะ โอ้ ได้เยอะมากเลยเต็มรถเลย
ซื้อบัวมากินด้วย
มะนาว มะนาวกี่บาทนะมะนาวนะ
มะนาว
มะนาวแพงบ่
ลูกละสี่บาทวะ
โอ้มะนาวลูกละสี่บาท เบิ่งเครื่องปรุงโอ้ยมีครบหมดทุกอย่างเลยบัดนี้
เอาหุ้งใส่นี้
ได้บ้านเขามีเกลือป่ะ
มีอยู่
โอ้ย ป๊าดใส่ถุงปุ๋ยไปแล้วบัดนี้มะฮุ่งสองลูกใส่ถุงปุ๋ยไปเต็มถุงปุ๋ยเลยบัดนี้
มันจังสิบ่เหียกลางทาง
มาพี่
อืม
ปลาร้าดิ
ปลาร้าบุญหลายมาแวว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 นะผม
ปลาร้าบุญหลายนะคะอร่อยมากเลยนะคะ
อร่อยมาก
มา
ถึงกับถึงกับเบียร์นิ้วอาจจะ
ไทย
โอ้
ปันมองนั่งเจ้าเดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนติดยาง
เอาปัดบันนั่งประจำที่ประจำที่ยายเสียงประจำที่ก่อน
ไม่ต้องปัดดอกยายนั่งมาตั้งแต่ไปฮอดบ้านกับพ่อแล้ว
บ่
เออ อืมเห็นนั่งข้างนี้ละ
นั่งเลย
อืม
ระวังจับดีๆเด้อบุญหลายผ้าลมเด้อ
จะเอิ่นกันเรื่อยหลายอย่าไปแห้งหลายอย่าไปแห้งหลาย
บ่ย่านแห้งบ่นี่
รถ อืมรถกระโดดวัดวัดอยู่
บ่ เอากระจับแน่นๆนะตัวบุญหลายป้าผ้าปิ่นทองได้บุญหลายน่ะ
บ้านที่ว่าขี่รถซาที่ยังนี่
ฮะ
ยางเอายังไม่กลัวรถเลย
บ่
แม่นบ
เออ
มันแมนบ่
แมน
ทางมันบ่ดี
ถ้าขาดเหลือหยัง
ขาดเหลือหยังแน่
บ่ขาดดอก
แล้วแล้วคุณบงอยู่นั่นบ่
มีอยู่
แล้วคุณบงเขาถาดท่านเด็
นะเอาอันนั้นล่ะอย่าเอา
อุ้ย ยืมถาดพี่ใหญ่ก่อน
ถ้าฉันเอา
เอาถาดไปจากบ้านก็ได้แล้วก็เอามาส่งคืนเด้อ
เอาเอาแนวขูดว่าหุ้งพี่ใหญ่ไปโลดบ่แน่ใจว่าตัวมาขึ้นหรือยัง
มึงอยากไปขี่น้ำบ่อนี่เดี๋ยวดูนะคะ
ไปอยู่บ่ละไปอยู่บ่ไปกินกล้วยบ้านยายไหม
อยากขึ้นไปแล้วนะคะ
ไปไหมไปไหมลูก
ไปแล้วบัวหิมะก็อยากขึ้นรถไปกับยายยายเสงนะคะตอนนี้นะคะ
บัว บัวไปด้วยเหรอลูก
อยากไปด้วยแล้ว
เอาไปอีหลี
นั่น
นี่นะคุณบอกฮงกับถาดสองถาด
ไปอีหลีตัว
เออ
ไปอีหลีตัวนี่สิขี่ไปอีหลีได้นี่
ไปอีหลีติบัวใครจะมาส่งลูกไม่มีใครมาส่งนะ
ไม่มีใครมาส่งเด้
ไปบ่ได้
ยายทำกับข้าว
อไม่มีคนมาเด้
นี่เอาถาดบ้านเจ๊ใหญ่ไป
อ นี่เอาถาดไปสองใบนะคะ
ยายทำกับข้าวนะลูก
แล้วก็กลับมาคืนห้าใบนะคะ
โอเค
เอาไปสองใบแล้วก็กลับมาคืนห้าใบ บัวหิมะ บัวหิมะอยากไปบ่นี่โอ้ยบัว
บอยมาลงแล้วลูก
ตาย
หิมะลงมาลงมาเร็วๆมา
ไปลูกลงไปไม่มีไม่มีใครมาส่งดิ
มาเร็วๆพาจะพาไปเอาสั่งเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไปไปไปพี่ใหญ่พาไปสั่งแล้ว
ไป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 อ่าไปไปลูกไปโชคดี
มาเร็วๆพาไปเอาสั่ง ไปขี่รถแสดงป้าป้าป้า
ไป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 
มาเร็วๆเร็วๆ
ไปบอยมา
บัว
บัวหิมะ
มันไม่ลงงานลำใหญ่
บัวหิมะไม่อยากลงแล้วบัวหิมะนะคะอยากไปกับบุญหลายนะคะแล้วก็คุณยายเสงนะคะ
ลงมาเร็ว มาบอยมามาเร็วลงมา มาเร็ว
อยากไปซุ้มเขียวนะคะ
มาเร็ว
ไปลูกไป
ลงมาเร็วอีหลากาแฟ
มามามาขึ้นลงมาลงมาไป
โอ้
ไปขึ้นรถสเล้งแล้วแล้วขึ้นรถสเล้งโอ
มันไม่เจอนานเด้มันก็อยาก้ไปด้วยโอ้ย
ย
อ้าย
ลูก
โอ้ย
หนี
มามาขึ้นรถสเล้งมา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 
ไปไปขึ้นรถซาเล้งกับพี่ใหญ่ไป
มันไม่
บอย
มาเด้อมา
เจอนาน
มาเอาเร็ว
เด้อมาเด้อมาเด้อสเล้งสเล้งสเล้ง
มาเร็ว
บัวหิมะก็อยากไปด้วยนะคะอยากไปซุ้มเขียวนะคะ
มานี่มานี่ มาเร็ว ซาเล้งเร็ว
ไปขึ้นสเล้งขึ้นสเล้ง
บ่บ่บ่ มาเร็ว
ไปขึ้นสเล้งเลยไป
ไปขึ้นมาแล้ว เออขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นสเล้งประสุมเขียวเร็วๆเร็วๆไป
ไปไปขึ้นตะเล่งไปต้มเขียวไปวะ
ขึ้นสเล้งประสุมเขียวเด้อ
ไป เออนั่งขายนี่ละเออเฝ้านั่นละเออ
นั่งลงนั่งลง นั่งคอยนั่งคอยเดี๋ยวจะพาไปประสุมเขียวนั่งลงนั่งลง ให้บุญหลายไปก่อนให้ยายเสียงไปก่อน โอ้ยหิมะคอยไปตามหลังเด้อ นอนนั่งนั่งนั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวจะพาไปสุ่มเขียวเห็นไหม นมหวานก็นอนแล้วไปแล้วนะคะยายเสียงไปแล้วนะคะไปกับบุญหลายแล้วนะคะ นมนมข้นก็อยากไปด้วยนะคะนมข้นนะคะอยากไปกับบุญบุญหลายกับยายแสงนะคะ ไปแล้วออกไปแล้ว บ๊ายบาย ไปแล้ว ทองเพชรก็อยากไปด้วยนะคะน้องทองเพชรนะคะ อยากไปกับบุญหลายนะคะเพราะว่าบุญหลายนะคะ นะคะเคยมาโยกเคยมาเล่นกับน้องทองเพชรนะคะทองเพชรก็อยากไปด้วยนะคะ ดูนะคะเดินหน้าเดินหลังแล้วนะคะ อยากไปด้วยอยากไปด้วยผมไปด้วย ผมอยากไปหาพี่บัวบานผมอยากไปเล่นกับพี่บัวบานแล้ว ให้ผมไปด้วยครับ โอ้ย เดินไปเดินมาอีกแล้วทองเพชร อยากไปด้วยใช่ไหมนี่อยากไปด้วยใช่ไหม อยากไปแล้วอยากไปแล้วโอ้ยเห็นแม่ใหญ่ไม่ได้เลยนะคะขออย่างเดียวเลยนะคะน้องทองเพชรนะคะ อยากกินอย่างเดียวเลยนะคะ อยากกินแล้วอยากกินแล้วอยากกินจังเลย ดูนะคะโอ้ยน่าสงสารมากนะคะน้องทองเพชรนะคะ เอาเดินได้เดินไปเดินมา นี่ค่ะเป็น วันนี้พ่อไหวนะคะเอารถไปซ่อมนะคะแล้วก็ตัดหญ้ามาให้น้องช้างด้วยนะคะเป็นกุ๊กต้นไทรนะคะตัดนี่ค่ะต้นไทรมาให้น้องทองเพชรนะคะ ต้นไทรตัดมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะโอ้ไกลมากเลยนะคะ ใส่มาเต็มรถนะคะเหลือให้น้องทองเพชรแค่นี้นะคะเพราะว่าเอาไปลงให้พ่อสีดองเงินกับแม่ทับทิมนะคะอยู่กลางป่านะคะเอาไว้ให้กินช่วง ช่วงเช้านะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นไทรนะคะมียางนะคะยางด้วยนะคะนี่ค่ะ เป็นยาสมุนไพรนะคะรักษา โรคได้นะคะท้องเสียได้นะคะ นี่ค่ะเมื่อวานแม่ยายก็ได้ไปตัด ไปตัด ต้นไม้นะคะตัดต้นภาษาบ้านยายแม่บ้านแม่ยายนะคะเรียกต้น ข้างหุ้งนะคะนี่ต้นข้างรุงนะคะนี่ค่ะ ตัดมาให้น้องช้างนะคะตัดมาเยอะมากเลยนะคะเต็มรถเลยนะคะตัดมาให้น้องช้างครอบครัวทองเพชรนะคะครอบครัวของแม่ยายนะคะได้กินทุกเชือกเลยนะคะ ทองเพชรก็ กินโอ้กินทั้งคืนเลยนะคะกินอร่อยมากเลยนะคะ นมข้นนมหวานก็อยู่ด้านบนนะคะนมข้นนมหวานนี่ บัวหิมะก็อยากไปนะคะแม่ยายบอกว่าบัวหิมะรออยู่นะคะรออยู่บนรถซาเล้งนะคะบัวหิมะก็รอแล้วนะคะรอแม่ยายนะคะ อยากไปบ้านอยากไปสุมหลังคาเขียวนะคะ อยากไปมากเลยนะคะ ทองเพชรก็เดินไปเดินมาทองเพชร ทองเพชรจะเดินไปถึงไหนเนาะทองเพชร หนูจะเดินไปถึงไหนครับทองเพชร เดินไปถึงไหนเนาะทองเพชรนี่ บัวหินะ บัวหิมะอยากไปแล้วนี่บัวหิมะนี่ เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะเดี๋ยวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย